สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีวันปีใหม่ งวดแรกของปีใหม่ พุทธศักราช 2565 สวัสดีครับ ไม่ค้างแล้ว ผมเฮ็ดจนเมื่อยพี่น้อง ผมเฮ็ดจนเมื่อย กุมเฮ็ดว่าซั่น จนปวดหัว จนแบบว่า อ่ะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ ไปกินข้าว ลองทำก็แก๊กแก๊กแก๊กสามครั้ง ได้เสยพี่น้อง
เอาจะไม่ไปกินสามเด้งเหรอ
ก็มันจะปิดก่อน
ไปก็จะกำนูนเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยว
เอาไม่
นะครับ
รอไปก่อนพี่กัน
ภาพชัดดีไหมครับทุกคน ตอนนี้ภาพเสียงชัดเจนหรือไม่ ภาพเสียงชัดเจนหรือไม่ เอากำไลให้หน่อย กำไลปู่ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วย วันนี้นะครับก็จะมาให้แนวทางนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วให้ไปในกลุ่มแล้ว แต่ว่าจะมาให้เพิ่ม ในกลุ่มก็ได้ไปแล้ว แต่ว่าสิมาให้เพิ่มพี่น้อง ในกลุ่มก็ได้ไปแล้วครับ แต่ว่าวันนี้จะมาให้เพิ่ม ส่วนใครไม่แน่ใจว่าเลขธูปเฉพาะกิจในนี้ได้กันหมดทุกคนหรือยัง ไม่แน่ใจว่าผมได้โพสต์ลงไปในกลุ่มหรือยัง ธูปเฉพาะกิจครับ เลขธูปเฉพาะกิจได้ลอตเตอรี่กันหรือยัง ธูปเฉพาะกิจได้ลอตเตอรี่กันหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าได้แล้วนะครับ ผมก็จะไม่บอก แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ เดี๋ยวผมก็สิได้ให้ ถ้าเกิดว่ายังบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมหารูปก่อน ก็คือ ธูปเฉพาะกิจ เอามันคือบ่ขึ้น เอามันไปอยู่ไสล่ะ ธูปเฉพาะกิจได้ยังครับ ทุกคน ใครได้แล้ว ใครได้ลอตเตอรี่รูปธูปเฉพาะกิจแล้ว รายงานตัวด้วย ใครยังไม่ได้ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มไปบอกกันมาครับ รายการดาวน์โหลด มันก็อยู่ในรายการดาวน์โหลดนี่ ไปเอาไปอยู่เดสก์ท็อป ปึ้ง ธูปเฉพาะกิจ อ่ะได้ยัง ได้กันยัง ทุกคนอันนี้ ผมให้ไปในกลุ่มแล้วนะครับผมให้ไปในกลุ่มแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะพี่น้องวันที่4บ่ วันที่ 4วันที่5ไหม
วันพระ
วันพระแรกของปีนะครับคือผมจะบอกว่าวันพระแรกของปีเนี่ยผมจะจุดธูปขอพระแม่เราจะเรียกธูปนี้ว่าธูปเฉพาะกิจธูปเฉพาะกิจเนี่ยถ้าเราพิจารณาทุกงวดทุกงวดเนี่ยหลุดแค่งวดเดียวแต่ว่า พี่น้องครับ
กลับหัว
มันสิกลับหัวกลับหางอยู่แต่ว่าก็คือถ้ากลับหัวก็คือผมก็ไม่ได้บอกว่าธูปเฉพาะกิจเข้านะผมก็บอกว่าแค่ว่าเสียดายเพราะว่าธูปเฉพาะกิจมันเป็นแบบนี้มา 2-3 งวดแล้ว มันเป็นแบบนี้มา 2-3 งวดแล้วซึ่งงวดที่มันออก อย่างผมก็จื้อบ่ได้หรอบัดที่นี่
85
8 5 8
2
6 8 8 3เนี่ยเลขมันอิงกับเลขธูปเฉพาะกิจนะครับทุกคนซึ่ง อย่างที่บอกนะครับเลขธูปเฉพาะกิจเป็นเลขที่ผมจุดในวันแรก วันพระแรกของแต่ละงวดของหวยออกนะครับทุกคนวันพระแรกของแต่ละงวดของหวยออกก็คือ วันพระแรกเมื่อกี้นี้วันที่ใดล่ะ ของงวดเมื่อกี้นี้วันที่4วันที่5ต้นเดือนเนาะน่าจะต้นเดือน นะครับก็จุดแล้วผมก็ให้ไปในกลุ่มแล้วไม่แน่ใจว่าทุกคนในนี้ได้เข้ากลุ่มกันหมดหรือยังใครที่ซื้อน้ำหอมแล้วนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้รับก็แล้วแต่หรือว่าใครที่ซื้อกำไลบูชากำไลบูชาน้ำหอม
ให้ไปวันที่ 10
แล้วยังไม่ได้รับนะครับ สามารถเช็คเลขที่พัสดุได้แล้วนะครับสำหรับงวดนี้ เดี๋ยวผมให้ เลข ธูปเฉพาะกิจไปก่อน เพราะว่า ให้หลายคนได้เอาไป ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ให้หลายคนได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ แคปเลยครับทุกคน
บ่อลำไย
แคปเลยครับ ส่วนเลข2ตัวที่ผมให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อันนี้เป็นธูปเฉพาะกิจนะครับเอาปากกามาหน่อยปากกาที่เขียนออกนะปากกาเคมีก็ได้
นั่นอะไรแบบนี้
เอาเคมีเอาเคมี
สีแดง
มีเลขกุญแจมอไซค์ไหม195อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว มีคนเคยถามอยู่นะครับลองดูในไลฟ์สด
ตรงกับอีรถชนนั่น อีรถชนนั่นก็เหมือนกันเลขเดียวกัน
มันเสียงดังโคกเค้ก
นี่ไง
ของแถมได้ธูป5แท่ง รอบหน้านะครับเตรียมตัวได้เลย
ไอ้ที่รถอุบัติเหตุนะ
มีรถเกิดอุบัติเหตุทุกคน
เลขคือมันตรงกันดี
เลขตรงกันเลย เลขตรงกับเลขกุญแจรถเลย เลขตรงกับเลขกุญแจรถเลย
เห็นไหม
มันเห็นไหม
อ๋อมันเพราะมัน
เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นไหม ไม่เป็นไรส่งรูปมา ในไลน์ก็ได้
โอเค
ส่งรูปมาเดี๋ยวผม เอาลงในนี้เอาให้ดูเป็นรูปภาพเหมือนธูปเมื่อกี้
ขอแก้ไขแป๊บนึง
บางคนยังแคปบ่ทันแป๊บหนึ่งเด้อครับ ผมออกมาก่อน บางคนแคปไม่ทัน ธูปเฉพาะกิจนะครับงวดวันที่17มกรานะครับงวดนี้หวยออกหลังวันครูนะครับเป็นปกติอยู่แล้วพี่น้อง ออกหลังวันครูเป็นปกติอยู่แล้ว เลขที่ปล่อยไปก่อนตัวแรกเลยก็คือ24ครับ ชัดไหม
พี่หอมอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องครับ
อร่อยไหมซาลาเปาอะ
ชัดบ่ คือผมไม่ค่อยชินกับระบบการไลฟ์แบบใหม่ ชัดไหมครับ ชึบชัดนะ โอเค ตัวแรกคือ24ผมให้ไปแล้วตัวที่2นะคะโอ้ จริงๆเราต้องปริ้นมาเลยเนาะมันจะได้แบบ ไม่ต้องเขียนหลายอันเป็นงวดเป็นงวดนะ ในกลุ่มน่าจะได้กันหมดแล้วเพราะว่าผมให้ไปนานพอสมควรนะครับสำหรับในกลุ่ม
ในไลน์นี้ได้ไหมส่งในไลน์ไปเลย
จริงๆวันนี้ผมจะให้3ตัวนะครับเพราะว่า ในกลุ่มก็ยังไม่ได้พร้อมกันกับในกลุ่ม เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์นะครับ ผมบ่ได้บอกดู เพราะว่ามันสิบอกของผม ทันไหมครับ มีใครชอบไหม 22 มีใครชอบ 22 ไหม มีไผมักนำผมบ่ 22 มักบ่พี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดี มีคนเพิ่งมานำ ใครเพิ่งมานะครับ ตัวแรกนะครับ ใครเพิ่งมาตัวแรกนะครับ ใครเพิ่งมาตัวแรก ทุกคน ตัวที่สองที่ให้ไปนะครับ ก็คือตัวนี้ กล้องชัดมากเลย ต้องสั่งแบบไหนคะ สีผึ้งอยากได้ ยังครับ ยัง ผมเอามายั่ว
แต่ราคาไม่แพงหรอก
ผมเอามายั่วพี่น้อง ยัง ใจเย็น ตัวที่สองครับ อันนี้คือตัวที่สอง อันนี้คือตัวที่สองนะครับ ที่แปลว่าสาย และตัวสุดท้าย
เลขธูป
ไปซูมให้หน่อย ไปซูมกล้องให้หน่อย จริงๆ มันต้องมีคนหนึ่งรอซูมกล้อง
ไปธูปกับ
ได้กระโถน เออ รอบหน้าเอากระโถนด้วย กระโถนอันที่พระเคี้ยวหมากนะ ก็ซูมเข้ามา ซูมเข้า แคปได้ไหม แคปได้ไหม ก็ได้ ใส่แล้วห่มเลยก็ได้ สีหมานคือสีเหลืองนะครับ สีหมานคือสีเหลืองนะครับทุกคน โอ้ แว่นตาคือคักแท้นี่ พี่น้องครับ แว่นตาคือคักแท้ละบัดทีนี้ อ้าว พี่น้อง พี่น้อง บ่เห็นหู